สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านคะวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในแนวคิดจากแหล่งข้อมูลเสียงนะคะ ที่พูดถึงเรื่องน่าสนใจมากๆเลยคือ การสั่งจิตเปลี่ยนสมองธรรมดาเป็นสมองเงินล้านนะคะ
สวัสดีครับ ก็น่าสนใจจริง ๆ ครับ หัวข้อนี้
ใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่ทำให้ดิฉันสนใจเป็นพิเศษ คือตอนเริ่มเนี่ยแหล่งข้อมูลเขาออกตัวก่อนเลยนะคะว่า จุดประสงค์เนี่ยไม่ใช่การแบบว่าหวังรวยทางลัด ถูกลอตเตอรี่อะไรแบบนั้นเลย
อืมครับ ชัดเจนตรงนี้
แต่เขาเน้นไปที่การพัฒนาศักยภาพทางความคิด แล้วก็ความรู้สึกมั่นใจเพื่อที่จะสร้างความมั่งคั่งขึ้นมาด้วยตัวเองประมาณนั้นค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งผมว่ามันเป็นประเด็นสำคัญเลยนะ คือแหล่งข้อมูลนี้เขาชี้ให้เห็นว่าความแตกต่างของคนที่เขาประสบความสำเร็จทางการเงินจริง ๆ เนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ที่แค่ว่าใครฉลาดกว่าใครหรือ IQ สูงกว่ากัน
อ๋อเหรอคะ
ครับ แต่มันอาจจะอยู่ที่เรื่องของความรู้สึกข้างในมากกว่า ความมั่นใจ การเห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วก็กรอบความคิดหรือ mindset ที่มันต่างออกไปเลย ในการมองเรื่องเงิน การหาเงิน การสร้างโอกาสพวกนี้ครับ
น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ งั้นวันนี้เราลองมาสำรวจกันให้ลึกขึ้นนะคะว่า เทคนิคหรือว่าแนวคิดที่เขานำเสนอในคลิปเสียงเนี่ย มันมีอะไรบ้าง แล้วเขาอธิบายกลไกการสร้างสมองเงินล้านที่ว่านี่ไว้อย่างไรบ้างนะคะ
ได้เลยครับ ลองดูกัน
ค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เขาพูดถึงการเตรียมเรียกว่าเตรียมจิตใต้สำนึกก่อนเลย ขั้นตอนแรกที่เขาแนะนำเนี่ยคือการนำตัวเองเข้าสู่สภาวะผ่อนคลายแบบลึกๆเลยนะคะ
อืม ผ่อนคลายลึก
ใช่ค่ะ โดยใช้จินตนาการเป็นตัวช่วย คือให้เรานึกภาพว่ากำลังนอนอยู่ในเปลยวนนะคะ
เหลยยวน อืมอืม
ค่ะ แล้วก็อยู่ในบรรยากาศธรรมชาติที่แบบสงบมากๆ มีต้นไม้ มีทะเลสาบ มีภูเขา แสงแดดก็อ่อนๆ อะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับ สร้างภาพให้ชัดเจนเลย
ใช่ค่ะ แล้วเขาลงรายละเอียดเยอะมากนะคะ เช่น ให้รู้สึกถึงความนุ่มของเปลว การที่เปลวมันแบบโยกเบาๆ มีลมพัดมาเย็นๆ ได้ยินเสียงนกร้อง เสียงใบไม้ไหว อะไรทำนองนั้น
อืม บรรยายละเอียดจริง
ค่ะ เขาบอกว่าทั้งหมดนี้ก็เพื่อสร้างสภาวะที่มันสงบจริง ๆ ปลอดภัย แล้วก็ให้เราปล่อยวางความกังวล ความคิดวุ่นวายต่างๆ ออกไปให้หมดก่อน
ซึ่งตรงนี้แหล่งข้อมูลเขาก็อธิบายต่อนะครับว่า สภาวะผ่อนคลายลึกๆแบบนี้เนี่ยมันเปรียบเหมือนกับการที่เราแบบว่า ค่อยๆ เปิดประตูของจิตใต้สำนึกของเราออก
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
หรือถ้าเปรียบอีกอย่างก็เหมือนกับการเตรียมผืนผ้าใบให้มันขาวสะอาด ว่างเปล่า พร้อมที่จะรับการแบบบันทึก หรือลงสีข้อมูลชุดใหม่เข้าไปได้ง่ายขึ้น
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็นการเคลียร์พื้นที่ในใจเราก่อน
ประมาณนั้นเลยครับ เป็นเทคนิคในการสร้างสภาวะเปิดรับข้อมูลใหม่ๆ โดยเฉพาะข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่องความมั่งคั่งที่เขากำลังจะใส่เข้ามาในขั้นต่อไปนะครับ
น่าสนใจค่ะ แล้วพอเราเตรียมสภาวะจิตเรียบร้อยแล้ว ผ่อนคลายสุดๆแล้ว ขั้นต่อไปเขาทำยังไงต่อคะ
ครับ ขั้นต่อไปเนี่ยแหละครับ คือการใช้จินตนาการนำทาง เพื่อติดตั้งสิ่งที่เรียกว่าสมองเงินล้าน
ติดตั้งเลยเหรอคะ
ครับ เขาใช้คำนั้นเลยนะ คือให้เรานึกภาพต่อจากตอนนอนในเปล ว่าเรากำลังเดินเข้าไปในสถานที่แห่งหนึ่ง ที่เรียกว่าห้องสมุดแห่งความรู้
ห้องสมุดแห่งความรู้ อืมอืม
ครับ แล้วในห้องสมุดนั้นเนี่ยให้เรามองหาหนังสือเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่าสมองเงินล้าน ซึ่งหนังสือเล่มนี้มันจะพิเศษหน่อย คือมันจะมีแสงสีทองเปล่งประกายออกมาเลย
โอ้โห หนังสือสีทองเลยนะคะ
ครับ เป็นภาพจินตนาการที่เขาใช้เพื่อสร้างความรู้สึกพิเศษ แล้วก็ให้เราหยิบหนังสือเล่มนั้นขึ้นมา
ค่ะ แล้วยังไงต่อคะ หยิบมาแล้ว
พอหยิบขึ้นมาแล้วเปิดหนังสือออกเนี่ย ในเสียงบรรยายเขาจะบอกว่าให้จินตนาการว่ามีแสงสีทอง ความรู้แล้วก็พลังงานจากหนังสือเล่มนั้นนะครับ ไหลเข้าสู่สมองของเราโดยตรงเลย
โห เข้าสมองโดยตรง
ครับ ไหลเข้าไปเพื่อทำการเปลี่ยนแปลงสมองของเรา เปลี่ยนเซลล์สมอง เปลี่ยนโครงสร้างการทำงาน ให้กลายเป็นสมองเงินล้านอย่างที่เขาว่า
ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์นิดๆนะคะ การเปลี่ยนแปลงระดับเซลล์สมองด้วยจินตนาการ
ใช่ครับ ก็เป็นการใช้ภาพเปรียบเปรยเพื่อเน้นย้ำถึงการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งจากภายในนะครับ ตามคำอธิบายในแหล่งข้อมูลเนี่ยเขาอ้างว่าสมองเงินล้านที่ถูกติดตั้งหรือโปรแกรมผ่านกระบวนการจินตนาการนี้ จะมีคุณสมบัติพิเศษที่ต่างจากเดิม
คุณสมบัติพิเศษยังไงบ้างคะ
เขาบอกว่าสมองที่ถูกปรับแล้วเนี่ยจะมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ที่ดีขึ้น มองเห็นช่องทางหรือโอกาสทางการเงินที่คนอื่นอาจจะมองข้ามไป
อ๋อ เหมือนมีเรดาร์จับโอกาสเหรอคะ
คล้ายๆอย่างนั้นครับ แล้วก็มีความสามารถในการคิดเชิงกลยุทธ์มากขึ้น กล้าที่จะรับความเสี่ยง แต่เป็นการเสี่ยงที่ผ่านการคำนวณมาแล้วนะครับ ไม่ใช่เสี่ยงแบบมั่วๆ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือ จะมีความสามารถในการโฟกัส หรือมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่มันสร้างคุณค่าจริง ๆ สร้างประโยชน์ได้จริง ๆ
ฟังดูเป็นคุณสมบัติของคนที่ประสบความสำเร็จเลยนะคะ
ครับเขาเชื่อมโยงไปแบบนั้นเลย แล้วแหล่งข้อมูลยังอ้างไปถึงขั้นที่ว่า กระบวนการทางจิตแบบนี้เนี่ยมันสามารถส่งผลให้สมองทำงานในระดับเซลล์เปลี่ยนแปลงไปได้จริง
อืม ตรงนี้อาจจะต้องใช้วิจารณญาณในการฟังนิดนึงนะคะ
ๆ แน่นอนครับ เราแค่นำเสนอสิ่งที่แหล่งข้อมูลเขาว่าไว้นะครับ ซึ่งเขาใช้วิธีอธิบายแบบนี้เพื่อให้เห็นภาพว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งถึงแก่นความคิดนะครับ สมองที่ว่าเนี่ยจะมองความท้าทายต่างๆ เป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต
ค่ะ ไม่มองเป็นอุปสรรค
ใช่ครับ แล้วก็จะมีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ เกิดขึ้นเยอะเลย โดยเฉพาะไอเดียที่สามารถนำไปต่อยอดเปลี่ยนเป็นเงินหรือสร้างรายได้ขึ้นมาได้จริง
ฟังดูเป็นกระบวนการที่ค่อนข้างทรงพลังนะคะ ถ้ามันได้ผลจริง
ๆ ครับ นั่นคือสิ่งที่แหล่งข้อมูลเขาพยายามจะสื่อนะครับ
ๆ แล้วหลังจากที่เราจินตนาการว่าติดตั้งสมองเงินล้านไปแล้วเนี่ย เขามีพูดถึงผลลัพธ์หรือกระบวนการหลังจากนั้นไหมคะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อ
มีครับ เขาอธิบายต่อไปว่า กระบวนการนี้เนี่ยเมื่อทำซ้ำๆหรือเมื่อมันหยั่งรากลึกในจิตใต้สำนึกแล้ว มันจะค่อยๆนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในโลกความจริง
เปลี่ยนแปลงยังไงคะ
คือเขาเสนอว่ามันจะนำไปสู่การสร้างรายได้ที่เพิ่มขึ้นอย่างเป็นลำดับขั้นนะครับ ไม่ใช่แบบว่าพรุ่งนี้รวยเลย แต่จะค่อยๆเป็น ค่อยๆไป
อ๋อ เป็น step
ใช่ครับ จากระดับหลักหมื่น ค่อยๆ ขยับไปสู่หลักแสน แล้วก็อาจจะไปถึงหลักล้านได้ในที่สุด ตามศักยภาพของแต่ละคนนะครับ โดยเขาเปรียบว่าสมองที่ถูกตั้งโปรแกรมใหม่นี้ มันจะเหมือนกับถูกขับเคลื่อนหรือมีแรงผลักดันภายใน ให้เดินหน้าไปสู่เป้าหมายทางการเงินนั้นอย่างเป็นระบบมากขึ้น
เหมือนมี GPS นำทางในสมองอะคะ
ทำนองนั้นเลยครับ เขาวาดภาพให้เห็นชัดขึ้นไปอีกว่า พอเราตื่นนอนตอนเช้าเนี่ย เราจะรู้สึกว่าสมองมันปลอดโปร่ง ความคิดมันแล่น สามารถจัดลำดับความคิด จัดลำดับความสำคัญของงานได้ดีขึ้น
อืม ตื่นมาแบบหัวใสเลย
ครับ แล้วก็จะตัดสินใจเรื่องต่างๆ ได้อย่างเฉียบคมมากขึ้น ชาญฉลาดขึ้น แล้วที่สำคัญคือ มีความมั่นใจในการลงมือทำสิ่งต่างๆ ที่จำเป็นเพื่อไปสู่เป้าหมายนั้นๆ ด้วย
ฟังดูดีมากเลยค่ะ ถ้าทำได้จริงนี่ชีวิตน่าจะเปลี่ยนไปเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นั่นคือภาพที่เขานำเสนอ แต่หัวใจสำคัญที่ผมจับได้จากที่ผู้ให้ข้อมูลเขาเน้นย้ำตลอดเนี่ย ดูเหมือนจะเป็นเรื่องของการพัฒนากรอบความคิด หรือ mindset และก็นิสัยใหม่ๆ ที่มันสอดคล้องกับเป้าหมายความมั่งคั่งที่เราต้องการ
อ๋อ คือไม่ใช่แค่การโปรแกรมสมอง แต่ต้องเปลี่ยนนิสัยด้วย
ถูกต้องครับ มันต้องไปด้วยกัน การปรับความคิดภายใน มันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมภายนอก การสร้างนิสัยใหม่ๆ เช่น นิสัยการเรียนรู้ การวางแผน การลงมือทำ การบริหารจัดการเงิน ซึ่งทั้งหมดนี้แหละครับ ที่เขาบอกว่ามันจะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนจริง
ค่ะ ไม่ใช่แค่รวยเร็วแล้วก็จบไป
ๆ ครับ แล้วเขายังพูดถึงเรื่องความสุขและความสมดุลในชีวิตด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ามุ่งแต่หาเงินอย่างเดียวจนด้านอื่นๆ ของชีวิตเสียไป แต่เป็นการสร้างความมั่งคั่งที่มันมาพร้อมกับความสุขความสัมพันธ์ที่ดี สุขภาพที่ดีด้วย
อันนี้สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ ความสมดุลนี่แหละ
ครับ เขาก็พยายามจะครอบคลุมประเด็นนี้ไว้ด้วย
ค่ะ งั้นพอจะสรุปภาพรวมได้ไหมคะว่า แนวทางที่แหล่งข้อมูลเสียงนี้นำเสนอเนี่ยหลักๆ แล้วมันคืออะไร
ครับ ถ้าให้สรุปรวมๆแล้ว แนวทางที่เขานำเสนอก็คือการใช้เทคนิคการผ่อนคลายร่างกายและจิตใจในระดับลึกๆก่อน
ค่ะ ขั้นตอนแรกเลย
ใช่ครับ แล้วก็ควบคู่ไปกับการใช้จินตนาการนำทางหรือ guided imagery เพื่อเข้าไปปรับเปลี่ยนหรือโปรแกรมชุดความคิดความเชื่อที่อยู่ในระดับจิตใต้สำนึกของเรา
ค่ะ โปรแกรมให้เป็นแบบสมองเงินล้าน
ครับ ให้มีกรอบความคิดแบบสมองเงินล้านที่ว่า ซึ่งคุณสมบัติหลักๆ ที่เขาเน้นก็คือ การมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองข้าม การคิดอย่างเป็นระบบ เป็นขั้นเป็นตอน คิดเชิงกลยุทธ์และมีความเชื่อมั่นในความสามารถที่จะสร้างความมั่งคั่งขึ้นมาได้จริง ๆ อย่างเป็นขั้นเป็นตอน
เป็นการทำงานกับโลกภายในเพื่อเปลี่ยนโลกภายนอก
ถูกต้องครับ แนวคิดหลักเลยก็คือการเปลี่ยนแปลงความเชื่อและรูปแบบความคิดภายในตัวเรานี่แหละ ซึ่งแหล่งข้อมูลนี้เขาเชื่อมั่นมากว่า เป็นรากฐานสำคัญของการเปลี่ยนแปลงทางการเงิน หรือความสำเร็จอื่น ๆ ในโลกภายนอก
ค่ะค่ะ
ทีนี้พอเราฟังแนวคิดแบบนี้แล้วเนี่ย ผมว่ามันก็มีคำถามที่น่าสนใจชวนให้เรากลับมาขบคิดต่อนะครับ
คำถามว่าอะไรคะ
ก็คือว่าจากแนวคิดทำนองนี้ทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย ไม่ว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อในวิธีการของเขาเต็มร้อยก็ตามนะครับ แต่มันมีแง่มุมไหนบ้างไหม เกี่ยวกับรูปแบบความคิดเรื่องเงินของเราเอง ที่เราอาจจะลองเริ่มต้นสังเกตมันดู หรือลองตั้งคำถามกับความเชื่อเดิมๆของเราเกี่ยวกับเงินดูบ้าง
อ๋อ เป็นคำถามที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ คือไม่จำเป็นต้องเชื่อทั้งหมด แต่ลองเอามาสะท้อนคิดกับตัวเองดูว่า เอ๊ะ เรามีความคิดเรื่องเงินแบบไหนกันแน่ มีอะไรที่มันอาจจะจำกัดเราอยู่หรือเปล่า อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ อาจจะเป็นสิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เราไม่เคยสังเกตมาก่อนก็ได้ เช่น เรามองเห็นโอกาสบ่อยแค่ไหน หรือเรามักจะมองเห็นแต่อุปสรรคเวลาคิดเรื่องเงิน เรามั่นใจในตัวเองแค่ไหนเวลาจะลงมือทำอะไรใหม่ ๆ พวกนี้ครับ แค่ลองสังเกตดูก็น่าจะเป็นประโยชน์แล้ว
เห็นด้วยเลยค่ะ เป็นการบ้านให้กลับไปคิดต่อได้ดีเลยค่ะ ก็ชวนคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ลองนำคำถามนี้กลับไปทบทวนดู แล้วก็ถ้ามีความคิดเห็นหรือมุมมองเกี่ยวกับแนวคิดที่เราคุยกันในวันนี้ อยากจะแลกเปลี่ยนกันก็เชิญได้เลยนะคะ ในช่องคอมเมนต์ข้างล่างนี้ค่ะ
ครับ ยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นเลยครับ
ค่ะ แล้วก็ถ้าหากชื่นชอบการเจาะลึกประเด็นหรือแนวคิดต่างๆ แบบนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe ช่องของเราไว้ พร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ที่เราจะนำมาฝากกันในครั้งต่อไปค่ะ
ครับผม
สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ